เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงอภิชญา สานเครือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสอง ในสถานการณ์ปัจจุบัน โรคระบาดโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดไปทั่วโลก ยอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เรายังคงต้องดำเนินชีวิตในรูปแบบของ New Normal จากข้อความข้างต้น ดิฉันจึงทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูล จากอินเทอร์เน็ต และสอบถามจากผู้รู้ รวบรวมข้อมูล จนได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า กล่องฆ่าเชื้อธนบัตรและเหรียญด้วยแอลกอฮอล์ โดยสิ่งประดิษฐ์นี้จะช่วยทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคที่อาจติดมาจากการสัมผัสเงินที่ถูกเปลี่ยนมือไปอย่างรวดเร็ว โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ปั๊ม สิบสอง โวลต์ สอง อะแดปเตอร์ สาม ข้อต่อ สาม ทาง สี่ ข้องอ เก้าสิบ องศา ห้า สายพ่นหมอก หก หัวพ่นหมอก เจ็ด สาย cable tie แปด กล่องพัสดุ เก้า ตะแกรงเหล็ก สิบ แกลลอนแอลกอฮอล์ ห้า ลิตร สิบเอ็ด เซ็นเซอร์ สิบสอง พลาสติกใส โดยมีวิธีการดำเนินการผลิตดังนี้ หนึ่ง นำพลาสติกใสห่อรอบกล่อง บริเวณตรงกลางกล่องนำตะแกรงเหล็กมาวาง บริเวณตรงกลางด้านหน้ากล่องใช้คัตเตอร์กรีดเป็นวงกลม เพื่อหยิบเงินเข้าออก สอง นำสายอะแดปเตอร์ต่อกับปั๊มด้านท้าย สาม ต่อสายพ่นหมอกกับปั๊ม แล้วเสียบเข้าไปในกล่องกระดาษ ใช้สาย cable tie รัดให้แน่น สายพ่นหมอกต่อกับข้องอ เก้าสิบ องศา และข้อต่อ สาม ทาง เสร็จแล้วเสียบหัวพ่นหมอก สี่ ต่อสายพ่นหมอกอีกด้านของปั๊ม แล้วเสียบเข้าในแกลลอนแอลกอฮอล์ ห้า ลิตร ห้า ติดตั้งเซ็นเซอร์บริเวณด้านบนกล่อง แล้วตั้งทุกโหมดให้ต่ำที่สุด หก เสียบปลั๊ก หลังจากเสียบปลั๊กแล้ว ปั๊มน้ำจะดูดแอลกอฮอล์ไปยังอีกสายหนึ่งของสายพ่นหมอก แล้วตัวหัวพ่นหมอกจะเริ่มทำงานเป็นเวลา หก วินาที ในส่วนของอะแดปเตอร์จะทำงานควบคู่ไปกับเซ็นเซอร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อควรมีความเข้มข้นระหว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีปริมาตรเอทิลแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อแบบมีชั้นไขมันหุ้มและไม่มีชั้นไขมันหุ้ม เราจะใช้แอลกอฮอล์ในการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรค และทิ้งไว้ให้แห้งด้วยการระเหยของเจลแอลกอฮอล์ที่อยู่กับแบงค์และนำเงินไปใช้ได้ปกติ ทั้งนี้หวังว่าสิ่งประดิษฐ์นี้จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากการสัมผัส ขอบคุณค่ะ